สวัสดีครับนักเรียนครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ การติวออนไลน์นะครับ การเรียนออนไลน์ในวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สอง ครั้งที่แล้วเราพูดถึงในเรื่องของความร้อน เรื่องของอุณหภูมิ แล้วก็เรื่องของเครื่องมือที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิ ก็คือเทอร์โมมิเตอร์ แล้วก็พูดถึงหน่วยของ ความร้อน ซึ่งมีหน่วยเป็น อองศาเซลเซียส องศา ฟาเรนไฮต์ องศาโรเมอร์ และเคลวิน แล้วก็เอามาเปรียบเทียบโดยการเปรียบเทียบ จุดเดือดจุดหลอมเหลวของน้ำ แล้วก็หาความสัมพันธ์ในการเปลี่ยนหน่วย ของอุณหภูมิในหน่วยต่างๆ สำหรับวันนี้ ครูก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการถ่ายโอนพลังงานความร้อน จากรูปเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเราเอาน้ำไปต้มใช่ไหม ความร้อนหรือไฟเนี่ยก็จะถ่ายเทหรือถ่ายโอนมาที่ภาชนะ แล้วจากภาชนะมาที่น้ำ พอน้ำได้รับพลังงานน้ำก็จะค่อยๆร้อนขึ้นจนกระทั่งมันเดือด อะไรประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าแล้วการถ่ายโอนความร้อนมีอะไรบ้าง อย่างแรกเนี่ยเราเรียกว่าการนำความร้อน <coughs> ขอโทษนะครับ การนำความร้อนก็คืออะไร การนำความร้อนเนี่ยจะเป็นการถ่ายโอนพลังงานความร้อน จากโมเลกุลหนึ่งไปยังอีกโมเลกุลหนึ่ง โดยผ่านตัวกลางที่ไม่มีการเคลื่อนที่ อันที่สองคือของแข็งเนี่ยสามารถนำความร้อนได้ดีกว่าของเหลว แล้วก็ของเหลวนำความร้อนได้ดีกว่าแก๊ส ส่วนอันอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้ามันเป็นสูญญากาศหรือไม่มีแก๊สให้มันถ่ายโอนเนี่ย มันก็จะไม่นำความร้อน <coughs> ต่อไปนะครับ สารที่นำความร้อนได้ไม่ดีเนี่ยเราจะเรียกว่า ฉนวนความร้อนเช่นแก้วหรือไม้ จากรูปเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นนะครับว่า เอาเทียนมาแล้วก็เอา โลหะนะครับไปใส่ที่บริเวณเปลวเทียน จากนั้นเนี่ยจะเห็นว่าที่ปลายของ โลหะก็จะเริ่มแดงก็คือความร้อนค่อยๆ ถ่ายโอนมายังมือ เราเรียกว่าการนำความร้อนตามลูกศรสีแดง นะความร้อนจะถ่ายโอนจากโลหะ ผ่านโมเลกุลต่อโมเลกุล จนกระทั่งถึงมือของเรา ลักษณะของความร้อนที่ถ่ายเทมาอย่างเงี้ยเราเรียกว่าการนำความร้อนนั่นเอง โอเคนะ ต่อไปเราก็มาดู การถ่ายโอนความร้อนในลักษณะที่สองเราเรียกว่าการพาความร้อน การพาความร้อนเป็นการถ่ายโอนพลังงานความร้อน จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งโดยผ่านตัวกลาง ซึ่งตัวกลางเป็นของเหลวหรือเป็นแก๊ส นะตัวกลางเนี่ยจะเป็นของเหลวหรือเป็นแก๊สซึ่งความร้อนเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปกับตัวกลางนั้นๆหมายความว่าความร้อนก็จะถ่ายโอนจากโมเลกุลที่เคลื่อนที่ของน้ำเนี่ย ไปด้วยหรืออากาศไปด้วย ในกรณีที่เป็นแก๊ส การพาความร้อนเนี่ยจะทำให้เกิด กระแสลม นะเดี๋ยวเราจะพูดถึงในเรื่องของอลมบกลมทะเลเนี่ยจะพูดถึง การพาความร้อนชัดเจนมาก แล้วก็ในบริเวณที่ต่างกันของอุณหภูมิสองที่เนี่ยก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายของมวลโมเลของมวล อากาศนะครับจึงทำให้อากาศเย็นเคลื่อนที่เข้าไป แทนที่อากาศร้อนก็ทำให้เกิดเป็นกระแสลมขึ้น เป็นต้นนะอันนี้คือลักษณะของการเกิดลม ทีนี้จากรูปเนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ว่า ให้ความร้อนเข้าไปใน บีกเกอร์ ที่มีน้ำใส่อยู่เนี่ย ความร้อนก็จะถูกถ่ายเท ไปที่ภาชนะแล้วก็ ถ่ายเทโดยการพาความร้อนก็คือส่งต่อจากโมเลกุลสู่โมเลกุลโมเลกุลของน้ำก็จะเคลื่อนที่แล้วก็ถ่ายโอนพลังงานให้กับโมเลกุลถัดๆไปนะครับ น้ำด้านล่างได้รับความร้อนก็จะขยายตัวลอยขึ้นแล้วก็พาความร้อนไปสู่ด้านบนส่วนน้ำด้านบนที่เย็นกว่าก็จะจมลงมา หมุนเวียนจนน้ำในเบเกอร์ร้อนทั่วกัน แล้วก็ถ้ามีความร้อนสะสมมากๆก็จะเดือดหรือกลายเป็นไออีกนั่นเอง โอเคนะนี่คือการพาความร้อน ส่วนการถ่ายเทความร้อนในลักษณะที่สามเราเรียกว่าการแผ่รังสีความร้อน เป็นการถ่ายโอนพลังงานความร้อนที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลาง หมายความว่าความร้อนเนี่ยไปได้เอง นะ นะอันนี้คือลักษณะของการถ่ายโอนความร้อน นะเป็นการถ่ายโอนพลังงานที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางนะครับโดยความร้อนสามารถ แผ่ออกมา ได้เองในรูปของรังสีความร้อน อีกอันหนึ่งที่นักเรียนควรจะรู้ก็คือวัตถุที่มีสีเข้มก็จะแผ่รังสีความร้อนได้ดีกว่า วัตถุที่มีสีอ่อน ทีนี้จากรูปเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่าความร้อนจากกองไฟเนี่ย สามารถที่จะแผ่มาถึงมือนักเรียนโดยไม่ต้องอาศัยตัวกลาง ในการถ่ายโอนความร้อน จริงๆลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นการอาศัย อากาศด้วยนะครับ อากาศก็พามา แต่ว่าลักษณะแบบนี้ก็คือถ้าเป็นรังสีมันก็จะแผ่รังสีความร้อนออกมาด้วย นะครับ โอเค อ่ะในคลิปวิดีโอนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้รู้นะครับถึงการถ่ายโอนพลังงานความร้อน ซึ่งมีได้ ในสามลักษณะก็คือการนำความร้อน การพาความร้อน และการแผ่รังสีความร้อน ซึ่งการถ่ายโอนพลังงานในสามรูปแบบนี้ การนำความร้อนก็คือจะต้องอาศัยตัวกลาง พอใส่ตัวกลางก็คือ ความร้อนก็จะ ถ่ายโอน ไปยัง โมเลกุลถัดไป ซึ่งของแข็งจะนำความร้อนได้ดีกว่าของเหลว และของเหลวนำได้ดีกว่าแก๊ส ส่วนในการพาความร้อนเนี่ยมันจะเกิดการ พาไปโดยโมเลกุลของสารเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ แล้วก็พาความร้อนไปด้วย ซึ่งการพาความร้อนจะเกิดกับสารที่เป็นของเหลวหรือแก๊ส ส่วนการแผ่รังสีความร้อนก็คือไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ แผ่มาได้เอง เช่นการแผ่รังสีความร้อนของดวงอาทิตย์มายังโลก อย่างนี้เป็นต้นคือเดินทางข้ามอวกาศมาได้เลย นะ ลักษณะอย่างนี้เป็นต้น สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คงจะพอไว้เท่านี้นักเรียนก็ลองไปทบทวนกันดูนะครับว่าการ ถ่ายเทความร้อนเนี่ยมีได้สามลักษณะคือการนำการพาแล้วก็การแผ่รังสีความร้อน นะสำหรับวันนี้ก็ พอไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมไปทบทวนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดแล้วก็ มาชมกันในคลิปวิดีโอถัดไป